เฮ้ยมันจะเห็นผ่านโดนแล้วเมื่อกี้ยังไงเอ่ยดู spawn peek โดนไหมครับอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย ping สองร้อยไม่มีผล โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคนทำไร
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียรู้พิกัดไอ้สัส
ไอ้เคนไอ้เคนรู้พิกัดไอ้เคนโป จอมาตูแตกไม่ตายซีโฟรูโดนตายไหมครับไม่ยังไม่กดยังไม่กดรอก่อน
โอ้ย
ยังไงดีมาท็อปแดงแล้วถ้ากลับไปยังไงก็กดดูทรงแล้วอย่างนี้ ยินเสียงวิ่งแล้วกดไอ้ยังไม่ตายไม่โดน ยังไงดี หลังเซิร์ฟเวอร์ดีฟอลต์พีไฟกันอุ้ยอุ้ยพีมาแล้วอุ้ยโดนสวน
เรียบร้อยเลยครับ
ให้กำลังใจ
เฮ้ยเขียวแซด spawn พี่เหรอ มาครับเอาดีๆมาแล้วจอมยุทธจีนมาวัดแล้วยังไงดีโดนมาแถบไหมน้องเปิดมาเห็นแล้วโอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เซอร์กระดักยังไงดีเซอร์หาคิวไม่ได้ครับแต่ว่าเฮ้ยยานิสเอ้ายานิสหา ยังไงดีครับพี่ทิพย์ ถ้าพี่ทิพย์ชนะเราดีได้เดี๋ยวกูโอนตังค์ให้พี่ทิพย์ร้อยหนึ่งทักเฟซส่วนตัวไปโอน กูพนันกับคนดูเลย เฮ้ย พี่ทิพย์ ดีๆนะพี่ เออพี่ทิพย์ดีๆนะพี่ ทิพย์พี่ทิพย์ โอ้โหแล้ว ปิดโลมาแบบนี้คุณคุณไหมครับสัปดาห์ที่แล้วคุณคุณไหมถ้าใครดูเอ้ยสัปดาห์ก่อนดิ เอส ไอ Qualify รอบที่แล้วใครจำได้ smoke set plant ครับ เมสซี่รออยู่แล้วครับ ซี โฟ จะหยอดหรือเปล่า ปีได้ไปหนึ่งครับแต่ว่า ซี โฟ หยอดมาโอ้โห ผิดแผนเล็กน้อยครับจะวิ่งเข้า site มาโถม
ครับ ปาฏิหาริย์ไหมกิเจ
เจคัดได้เดี๋ยวกูให้ตังค์เลยสามร้อยบาท
เฮ้ย เฮ้ย อาจจะยัง
เฮ้ยกูไม่น่าพูดเลย
นิ่งไว้มาเกเรเล่ มาเก เรเล่
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่เจโอนตรงพี่เจโอนตรงพี่เจ
ก่อนน้อง
ครับพี่ นี่ตรงนี้เลยกูไม่ตายหรอก
โอ้ตาจะบอด ตาจะบอดอี ไปล็อกหัวไปล็อกไดเมจแล้วให้เพื่อนวางดิ ไปล็อกหัวไดเมจอ่ะไปยืนอยู่หัวไดเมจแล้วให้เพื่อนวางดิ
วางได้นะ
แคสเซิลตาย
ตัวเวลาเนี่ย
Wait, what the fuck? อ๋อ พอมึงทายไอ้
เอาเอาไอ้เหี้ย